เหนื่อยไหมคนดี FC ทุกท่าน เหนื่อยไหมครับผม <laughs> นะสำหรับท่านที่รับชมอยู่ตอนนี้นะฮะ กำลังขุด คันแทนา เพื่อจะเปล่งน้ำออกนะฮะเนื่องจากว่า น้ำในทุ่งนายังคงเยอะอยู่เนาะนะครับผม เราต้องเปล่งน้ำออกเพราะว่าใกล้จะถึงฤดู เก็บเกี่ยวแล้วนะฮะแล้วเราก็ต้อง จ้างรถมาเกี่ยวเนาะนะครับ น้ำมันยังเยอะอยู่ รถมันจะมาเกี่ยวลำบากนะฮะทุกคน ต้องเปล่งน้ำออก ตรงข้างๆ ทุ่งนาก็จะมี คลองน้อยๆนะฮะ รองรับน้ำอยู่ นี่นะฮะ ปีนี้ข้าวงามมากนะครับ ข้าวสวยทุกแปลงเลยนะครับ เป็นข้าวหอมมะลิพันธุ์กข15นะครับ ข้าวหอมมะลิหมดเลยเนาะนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมไลฟ์สด แล้วก็ช่วยดูโฆษณาให้นะขอบคุณ นะคุณ PS I love you นะที่มอบ super sticker มานะ 4.68 เหรียญนะครับขอบพระคุณอย่างยิ่งครับผม ขอบคุณที่ ให้กำลังใจเนาะนะผมรวมถึง FC ที่ดูโฆษณานะครับ อย่าลืมดูแบบไม่กดข้ามให้หน่อยนะ เดี๋ยวนี้โฆษณาดีๆเยอะทุกคนเนาะ มีโฆษณาบางตัวนะแบบดูแล้วดูเพลินมากไม่อยากกดข้ามเลยนะ โฆษณาที่เป็นยาย่าเป็นพรีเซนเตอร์นะที่เป็นเกมมันใหม่นะโหสนุกมากเหมือนดูหนังเลยนะยาว28นาทีนะ พี่เสือเจอในเครื่องสำรองแล้วก็เปิดดูนะโอ้เพลินมากนั่งดูจนลืมว่าเปิดคลิปอยู่นะฮะ เพราะนั่งดูโฆษณาเพลินเลยนะก็ อย่าลืมช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะครับผม โอ้ข้าวงามจริงๆ FC